แม่ก็บ่รู้สึกตัวว่าเป็นอีหยังว่าหยัง บ่รู้สึกว่าได้แล้วจังสินะ อีแม่ก็เลยไปนั่งว่า ข้าเจ้าสิถ้าถามนี่สิเอาหยังตอบเพิ่นเจ้าของบ่มีแนวตอบเจ้าของลืมไปแล้วแม่นบ่ เจ้าของบ่รู้สึกตัว บัดนี้ก็เลยเมื่อนั่ง นั่งก็มายากยาก ตีสามต่อตีสี่ค่อยลอยอ่องล่องอ่องล่องมา หนึ่งลอยอ่องล่องล่องมา สี่ร้อยตามมา บัดนี้ก็หนึ่งร้อยตามมาอีก บัดนี้ศูนย์ร้อยมาตาม ตามมาหางมาทับทับเลขหนึ่งแต่ว่าหัวเลขหนึ่งยัง
อ๋อ
แต่ว่าเป็นจางๆ เห็นเลขหนึ่งบัดอยู่แต่ว่าแต่ศูนย์ทับเท่านั้นล่ะ มีเท่านี้แม่น่ะ อันแม่นบ่แม่นนี่กะ พิจารณาเอา
ค่ะ
ครับเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้ามันก็ย่อมพลาดได้คนน่ะ
ครับ
มันมันเฮาเฮาบ่ได้ว่าเฮาบอกเฮาว่า
ค่ะ
แต่มันจังไดล่ะ นี่แม่ก็รู้สึกว่าอืม กูสิเป็นบ้าแท้แม่ว่าอยู่ดิ คือสิจื้อหยังบ่ได้
ค่ะ
ขั้นขั้นหูจักว่าแม่ได้หนีแล้ว แม่คือสิบ่นั่งเอาอีกจังซี่นะ เมื่อยนอนบ่หลับ
ค่ะขอถามนะจ๊ะแม่ อ่าถูกมาจากงวดแล้วค่ะ
ว่างหันมันงวดที่สี่
โอ้นึกว่าที่หาเต็
ถูกต่อเนื่องแล้วบ่ครับแม่
ฮะ
ถูกต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเลยค่ะ
ติดต่อมาสี่งวด
แมน
งวดนี้เป็นงวดที่
ที่หา
งวดที่ห้า
ที่หา
จ้ะ
ของแม่วาลี
มีมีมีตัวเลขหรอบ่ครับงวดที่หาที่มานี่ครับแม่ได้ ได้หรือยังครับตัวเลขครับ
ตัวเลขนะก็ได้คือตัวแม่ว่านี่แหล้ว
ครับ เป็นเป็นตัวใดพ่อเขียนให้ได้บ่ครับแม่พ่อเขียนได้บ่ครับ
ให้แม่เขียน
คือเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ห้า
สามห้า
อ๋อ
สามห้า
สามห้า
เจ็ดห้าสามห้า
อันลอยมาเนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งเลขศูนย์มาทับ
ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
ไปแปลเอา
โอ้หนึ่ง
เจ็ดห้าสามห้าลอย
เลขศูนย์มาครับลอยมาหนึ่งสี่หนึ่ง
อ๋อหนึ่งสี่
มา
ศูนย์ร้อยมาทับ
หนึ่งเลขศูนย์มาทับ
จ้ะ
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์มาทับ
ศูนย์มาทับอ๋อ
หนึ่งสี่หนึ่งนี่เห็นหลายสำนักอยู่เด้หนึ่งสี่หนึ่งนี่
ค่ะศูนย์มาทับ
มันเป็นสีมาละแม่สีให้ได้
หนึ่งสี่
อ๋อจ้ะแม่
เบิ้ง
เออให้
เอาแม่
แม่เขียนให้แน่ครับ
แม่เขียน
เจ้าแน่ๆนี่แหละจ้ะ
แม่สีให้ได้เบิ้งไปแปลเอาเอาหาตกตะปองซ้ำ
อืม อืม
อ๋อ ที่แม่เราสิให้ไปแปลเอา
ให้ไปแปลเอาสิมาจังสีล่ะ นี่แม่แปลแปลบ่ได้ เพราะว่าแม่บ่รู้จักบางๆ
อ๋อที่ม่วน
โอ้
ม่วนอยู่ใต้เลขหนึ่งนี่
มวนในใต้เลขหนึ่ง
นี่อยู่อยู่ผ้าครึ่งนี่ล่ะเหลือแต่หัว
อืมเลขหนึ่งเหลือตัวหัว
จ้ะ
ครับเป็นปริศนาเนาะแม่เนาะหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งนี่ ม่วนอยู่ใต้เหลือแต่หัวเลขหนึ่ง
เหลือแต่หัวเล็กๆหนึ่งจังสิล่ะ
อืมในในในมีฝันในความรู้สึกของแม่น่ะ
อืม
อาจจะเป็นหนึ่ง
บ่ครับผม
บ่ได้ฝัน
หนึ่งสี่ศูนย์เนาะ
เป็นเป็นเห็นเอง
แม่น
ครับเป็น
เป็นร้อยตังลองตังลองตังลองมาหลวด
วัดตรงนั้นตรงนั้น
อืมต้องลองต้องลอง
เห็นเส้นๆขึ้นมาเลยบ่
โอ้
มันลอยมาเสียเลขหนึ่งก็ลอยตังลองตังลองมาจอด เลขสี่มาก็ลอยลอยมาจอดเที่ยงกัน
ครับ
เลขหนึ่งมาก็มาเฮี้ยงกันเลขศูนย์ค่อยมาทับหมู่
โอ้เป็นจังซี่แม่แม่จับ จับอีกอีกรอบจับดูสองกองให้หน่อย ไม่จับดูเนี่ย
จับโชว์แม่
จับโชว์แม่จับโชว์เออ
อ่าจับให้กล้อง
จับ
จับโชว์
เบิ่งเลยจ้ะ
โชว์ไอ้กล้องจับเนี่ยเออ
ซิ ตรง
ต้องลองต้องลองไม่จับหันหันมาที่
ตรงหน้าเอิกแม่พอดี
มันก็ต้องลองต้องลองมาก็จอดแม่นบ่ล่ะ
จอดจึกดิ
จอจึก
เออมันก็จอดมันก็เต็งแรงเต็งแรงมันก็อยู่ซื่อๆแล้ว
เออทั้งต้องลองทั้งแรง
บัดนี้ซี่ก็
ไปไม่หันไปทางบนหน่อยนำเออจ้ะ
เออ ซี่นี่ก็ต้อยลอยต้อยลอยต้อยลอยมาซะตัวบัดนี้
เออ
ครับ
มาแล้วโดนเติบตัวนี้มันมาอีกตัวนึงนี่ บัดนี้พักนึงมันศูนย์เต็งแรงมากว่ากู
มาทับ
ทับตัวนี้
มาทับ
มาทับเลขหนึ่งเนี่ย
แต่ว่าตัวจางๆเลขศูนย์
โอ
คุณแม่จ๋าหันแตง
้
แตงแรงมาทางนี้
แรงมาท่องนี่นะจ้ะ
เออ
นะจ้ะ
จ้ะ
หันไปแตงแรงแรงไปตรงนู้นนำ
เด็ดเต็งแรงทีละ
โอ้เอาอีแม่ต้องลองแตงแรงไหมนะจ้ะทางนี้บ่ทันเห็นค่ะ
ต้องลองแจงแรง
อ๋อ
กล้องนี้บ่ทันเห็น
เลขหนึ่งนี่มาก่อนนั่นบ่
ค่ะ
ครับ
ต้อยลงต้องลงมาตัวนี้ต้อยลอยต้อยลอยมาน้ำก้นบัด
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้ก็ต้อยลอยต้อยลอยมาอีก
จ้ะ
บานนี้บ่ทันสักคู่หนึ่งเลขศูนย์ก็ ต้อยลอยต้อยลอยมามาทับมับหลด
ค่ะ
มับอีก
เป็นเลขศูนย์มานี่ละแต่ว่าเขามาทับหมูปับหลด
โอ้ โอ
ค่ะ
้
แม่น
ศูนย์มาทับเลขหนึ่ง
ศูนย์มาทับเลขหนึ่ง
หัวเป็นหัวข้างใต้
จ้ะ
เอาแปรเอา
อา
ครับ
เพื่อสิเป็น
ไปแปลเอาไอ้แม่แปลบ่เป็น
ค่ะ
ครับเอาเอาตามความรู้สึกของแม่แม่แม่ครับใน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 จำนวนสามสี่ชุดที่ตัวเลขของแม่นี่แม่ชอบตัวใดครับในความรู้สึกในความรู้สึกเลยนะครับแม่
สามห้า
มักสามหา
มักสามารถ
มักสามห้าอืมสามห้า
อ๋อเอาซี่ให้เบิ่งไหมในแม่มักตัวใดจ้ะ
มักสามห้า
สามหาวงกลมให้ได้แม่
นะครับในความรู้สึกของแม่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมในความรู้สึก
ความรู้สึกมักตัวนี้
ค่ะ
อ่าชอบแม่ชอบ
ซื่อๆนะครับผมในความ
แค่
สามห้า
รู้สึกนะครับ
ความรู้สึกนะคุณผู้ชม
แต่ว่า ความรู้สึกมักตัวนี้บัดนี้
ค่ะ
มักแห้ง
มักมักโอ้ยโอ้ยบ่แม่นตัวลืม
ดี
ว่าถือตัวนี้ เอ่อ สี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง
โอ้
ค่ะ
นี่แม่มักตัวนี้
โอ
งาม้งามนะครับ
สี่ศูนย์
สาม
สี่
หนึ่ง
ตัว
ศูนย์หนึ่งนะครับ
สี่ศูนย์หนึ่ง
มันต้องลองต้องลองมันบ่แม่
แต่อีแม่มักเนี่ยแต่วันมามาแบบนี้แต่ว่าอีแม่มักแบบนี้
อืมมัน มันแลนตรงลงแตงแรงมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
สามตัวนี่แม่มักสี่ศูนย์หนึ่ง
แม่น
อืม
สองตัวสามห้านะคะ
ครับ สองตัวสามหานะครับแม่มักที่สุดเด้อ
ค่ะ
ครับเลขลอยมาตรงลงตั้งแรง
มักแต่แม่ก็บ่ซื้อดอกเพราะว่า อีแม่บ่ค่อยซื้อเลข
ค่ะอีแม่
เป็น
อืม
บ่ค่อยซื้อดอกจ้ะ
คนมาบ่ค่อยซื้อเลข
ค่ะ
แต่ถ้าเงินซื้อก็ดักไฟผิดกัน
อ๋อ อืม
อืม ค่ะอีแม่
ว่าเป็นหยังดอกแม่แบ่งปัน
จ้ะ
แบ่งปันไปทำบุญไปเนาะค่ะ เป็นกับว่า
ก็เพิ่นก็ติดต่อติดต่อเนื่องกันมานี่ก็แม่น้ำเสีย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แม่นอนนี่วะที่ที่ ที่อ่าตรงที่นั่งสมาธินี่บ่แม่
ต้องลองแรงแรงมาครับ หนึ่ง
จ้ะ
สี่ศูนย์หนึ่งนะครับต้องลองแรง
นี่ในกระท่อมนี่นะ
คุณแม่นั่งอยู่
แรงมานะครับแม่ละวานะครับ
ตูบน้อยแม่พุ่นตูบนอนพุ่น
อ๋อ
แม่วาลีละวาครับ ต้องลองแตงแรงนะครับสี่ศูนย์หนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ก็อีหลีแล้ว
ให้เอาไป
อีหลีเนาะ
เป็นแต่หัวคือหยังนี่ตัว
พิจารณาเบิ่งก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ
มาก
อืม
ปองแรงปองแรงปองแรง
มาน้ำก้นกันตีคุณแม่
ตอนตอน
เพิ่นมาให้โชคเนาะแม่เนาะ
ตอนเพิ่นมาให้โชคนี่แม่แม่อยู่ไสครับตอนที่เพิ่นมาให้โชคตอนที่เพิ่นต้องลองต้องลองมานี่แม่
อยู่อยู่เฮือนพุ่นแล้วอยู่ตูบน้อยพุ่นแล้ว
อยู่เฮียน อยู่ตูบของแม่ที่บ่ครับผมมองนั้นสิมีสิมีมีสิมีเส้นอยู่ตลอดบ่ครับคันแม่ได้นั่งแถวนั้นสิมีความรู้สึกว่าสิมีตัวเลขขึ้นมาเลยไหมครับ
จ้ะ มีค่ะ มี
ครับ หรืออยู่หม้องใดๆก็ตามแม่ก็สามารถมีตัวเลขได้บ่ครับผมหมายถึงว่าการมีเส้น
แม่ขั้นนั้นแม่ก็เหลียวเห็นเหลียวเห็นเลยล่ะ
อืมบ่ว่าแต่จะอยู่สถานที่แห่งใดก็ตามครับ
ลิจ้ะ
ครับคือใครคือว่าแม่เป็นคนมีเส้นในในจุดนี้เนาะสิมีตัวเลข
แต่แม่ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าแม่นั่งแม่ของ
อืม
อีหยังอยู่ไสแม่สิเห็นนะ
อืม
คืออยู่นี่แม่ก็เห็นนี่เห็นบ่นี่
มีนิมิต เห็นหยังครับแม่บอกได้บ่
อ๋อ
มันมีเจ้าของอยู่นี่
อ๋อมีเจ้าที่เจ้าภูมิ
เจ้าเจ้าที่เจ้าทางอ๋อ
แม่นแล้วสินั่ง แม่เห็นที่แรกเนาะ
ครับ
แม่เห็นที่แรก
คนแก่บอกดิแม่เป็นคนแก่ผู้
บ่บ่บ่แจดิ
อ๋อเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงอ๋อ
นุ่งกระโปรงสีดำดำเสื้อกระดำ
ครับ
ดำม่อๆเด้
อืม
อ๋อ
คือเราสิเป็นทุกข์สินะ
อืม
แม่ก็เลยว่าลาว่าสั่น จักมันแจก็โตฮึดนุ่มก็โตก็ว่าจัก
อืม
ครับ
เจ้าของของปากไว้เนาะ
ครับ
ลาว่าสั่นตัวสิมานั่งยังอยู่นี้สั่น พุ่นตูมน้อยแม่ไปก็ไปเอาว่าสั่นแม่ไปนั่งไปอยู่ฝนจะก็ไปตกแม่ว่า ฝนก็ช่วยห้ำว่าสั่น
ครับ
บ้านนี้นั่งบ่เงยหน้าจักเถื่อนั่งขอบอยู่น่ะ โอ้ยอีหลาสั่น อีหลาน อันค่าให้เงินให้ค่ำหอบให้เงินให้ค่ำบ่ละแม่ว่าจังซี่
ครับ
มันบ่แม่นจังสั่นเด้อลูกเด้ออย่าเป็นทุกข์น้ำของสมบัติแม่ว่า อัน เงินค่ำเนี่ยมันเป็นของประจำโลกเด้ลูก บ่บดสุขถูกห่อนในในห้องลูกคนมันบ่ติดตามสนน้ำคนบัดตายจากนี่ละสั่น
ครับ
ก็เว้ากันไปหลายความอยู่
อ๋อครับ
อันทำบุญทำทาน แจกบ้านแจกเมืองคนไปท่านไปเอาบารมีน้ำกันเอากุศลน้ำกันแม่ว่านะแม่บอกกับเราคักๆบ้านนี้ บอกไปว่ามาแม่ก็เลยว่า อีหลาไม่แนวให้แม่อยู่บอกสัน มันก็บอกปากบอกมันยื้อไปเขียน
เขียนเป็นตัวเลขคือเขียนเป็น
เขียนเป็นตัวเลขนี่
โอ้เป็นตัวใดครับแม่พ่อบอกดอก
ช่วงช่วงบางอันเอ่อ
งวดต่องวดนี่บ่คือจังได
บางบางอ่าอย่างล่ะ
วัดพระศีลวังยังนี่
เก้าเจ็ดบางหัน
โอ้วังเก้าเจ็ดโอ้วัง
อ๋อที่
เออ
เก้าเจ็ด
ที่เว้ามานี่เรื่องเล่าวของงวดที่เก้าเจ็ดนี่บ่แม่
วันที่ผ่านมา
แม่นบาทนี้
อ๋อครับ
บาทนี้ก็เขียนเจ็ดห้าเนี่ยนะ
ครับ
ต่อเนื่องแล้วเนาะ
เขียนเจ็ดห้าเนี่ยล่ะ
อืม
บาทนี้ต่อมาก็เลย เอามันจังไดในลูกว่าสัน
ครับ
เก้าเจ็ดว่าสันมาเขียนไว้แดงขีดเป็นตัวเป็นกายอีหลีน่ะ
อ๋อ นะครับเรื่องละ
แม่เดี๋ยวเบิ่งก็จับตาอยู่ตลอดไผถามแม่ก็ว่า เจ็ดห้าเก้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้าเจ็ด
อ๋อ
แม่บ่ตัวจักคน
ครับ เป็นที่แม่บอกมาเมื่อกี้เป็นเรื่องเล่าของงวดก่อนที่แม่เห็น
ของงวดก่อน
อ๋อที่บัดนี้งวดนี้แม่ก็เห็นว่าลอยมาในในในสายตาคือในแบบใดครับแม่ในในใน
มาอย่างมาผ่านมาสิ
มาผ่านมาในนิมิตในในในความรู้สึกของมาเลยบ่แม่
ผ่านมา จ้ามันสิมีเข้ามา
ครับ
แม่ก็ได้ท่วงหมดแล้วว่าอ๋อเอามาแล้วจ้ะ
ครับผม
ขั้นแม่หูจักว่าได้ตรงนี้แล้วแม่จะพอเป็นนางมันเอายากมันเมื่อย
อ๋ออ๋อ
มันเมื่อยอ๋อ
มันมันมันเอายากดอกเขากะเขากะขอแน่เพราะว่าขั้นบ่โลภก็คือโลภคนน่ะ
แม่นครับแม่นมนุษย์เนาะ
มันบ่โลภหน่อยก็โลภหลายอยู่แล้วคนน่ะ
ครับ ครับแม่
อันสำหรับผู้อยู่นี่นะ
ครับ
แต่ว่าผู้อยู่พุ่นบ่ทันใดนำเด็กหน่อยสามคนน่ะบ่ทันใดนำ
เห็นไหม
ตอนงวดงวดนี้คือว่าเด็กน้อยสามคนนั่นติงวดของงวดนี้
บ่ของของนางอันนี้
นะอันนี้อ๋อ
ของนางอันนี้เจ็ดหากับ
เก้าเจ็ด
บ่งวดนี้นะ
โอ้งวดนี้อ๋อ
กับ
อืม
เจ็ด
กับ
กับ
ห้า
เนี่ยเนี่ย
สามห้า
กับสามห้า
อ่า
ห้ากับสามห้า
อ๋อ
เจ็ดห้ากับสาม
งวดต้องลองแตงแรงนะครับ
ต้องลองต้องแรง
งวดต้องลองเต็งเลงนี่นั่งเนี่ย
ครับงวดต้องลองแตงแรงนั่นคือเจ็ดหา
อ๋อ
อืม
นั่งอยู่บ้าน
สามห้า
เจ็ดห้าสามห้า
แล้วก็สี่ศูนย์หนึ่งนะครับ
นี่นี่
สี่ศูนย์หนึ่ง
วันนี้เด็กน้อยสามคนนี่หมายความว่าจังไดจ้ะคุณแม่
ครับ
เอาแม่นั่งอยู่หลุด
อืม
อ้าวมันมาเบาหยังกันอยู่นี่ผู้งามผู้งาม มีแต่หน่อยสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
ให้เป็นลูกเคยได้แม่ง
นุ่ง นุ่งผ้าสลุง
อืม
งามไร
เรียปันคักยืดข้อไอ้กาหันสมัยนั้นน่ะ
ครับ
อ๋อบักหลามันผู้งามแท้แม่ว่า กับว่ากับกดว่าบักลาบักลาสันโตยังไปหาเขาบักลาบักลาว่าสัน ลูกอันบอกเลข ลูกจักเลขบ่ มันก็บ่พากันปากมันก็บอกแต่พ่อมันไป บ้านนี้แม่แล้วว่าบักลาบักลาสัน ลูกเขียนเลขให้แม่เบิ่งแน่นะว่าสัน กำลังปัด ปัด ผู้หนึ่งนะก้มหน้าทั้งนั้นผู้หนึ่งก้มทั้งนี้สีเขียนผู้ทั้งนี้สีเขียน
ครับ
ผู้หนึ่งยืนเบิ่ง จากมันตื่นอีหยังสีมันตาปวดเดือนบ้าน โอ้ปวดแต่ ตึกตึกปวด สีมันตากวดเดือนบ้าน กวดหนทางยัง รถพากันลูกเพื่อเว้ยพี่เวเขาถอยเขาต้นไม้มัด
แสดงว่าเจ้าเป็นเจ้าของพื้นที่เนาะ
อันนี้
ค่ะ
งามบ่ฮืองามฮือบ่งามเนี่ย
ใช่
อีนางเนี่ย
นางอันนี้เราบ่งามสมบัติสมเมืองนี่ล่ะ
บ่ คันมันคันมันงาม
จังว่าล่ะเอ้ย
เทผู้ใส่
นั่นแม่นแม่นงวดนี้ลูกเหยียบไปแน่นๆนะ แม่สีซื้อหวีให้อาจารย์ผมเราก็คือบ่วีจริงๆล่ะ
อ๋อครับ
อืม
แม่สีซื้อหวีให้กาแฟซา กับเสื้อผ้าใหม่ ได้เฮือนใหม่อีกพร้อมงามๆพร้อมแม่ว่า
อ๋อครับ
ครับ
เว้าอยู่ตลอดคู่มือ คันมาฮอดก็สิมาตบเรา อีนางเป็นไดมื้อนี่ สบายดีบ่
ครับ
แม่สิมาตบคู่มือบัดสิเมื่อแม่ก็ตบคู่มือ
อืม
จังว่าได้หาเขาว่าให้กินว่าหั่นสินะ
อ๋อครับ
อยู่วางไดเนาะอยู่นั่น
นี่นะนี่นะใกล้ๆนี่ต้นนี้หน่อยนี่นี่นะนี่นะนี่ขวดน้ำคาบอยู่นี่นะ
อื ม
โอ้นี่บ่
อ๋อที่มีขวดน้ำนั่นเนาะ
อ๋อครับ ที่มีขวดน้ำ
อืม
อ่า
ต้น
เป็น
แม่น
กับต้นดู
ลูกห้า
เป็นเจ้าที่เจ้าทางกับแม่หรือเป็นอหย่างก็
ค่ะ
สงสัยว่าเขาสิปั๊มใหม่ทั้งนี้หลายมันเป็นดงเนาะ
อ๋อ จ้ะ
สถานที่
ค่ะ
แล้วสิบ่มีหมองอยู่อีแม่คิดว่า
อ๋อครับ ครับ
แต่ก่อนมันเครื่อง
แม่ก็เลยมันเบาเนาะล่ะสันก็คือ อันจังสี่ซะแม่ว่า
จ้ะ
ขั้นมันสีแม่นอีหลีเฮ้ยจังใดนะก็ตอบสนองแม่แน่ล่ะว่าสัน เลยลุกขึ้นเอามือใส่คำคำกุกใหม่น่ะ เอามือคำกุกใหม่ โอ้ตอบสนองแล้วแม่นแล้วมันบ่ลูกว่าสัน ก็เท่านี้แหล้วเว้ากันก็เว้ากันสิล่ะ
ครับอืมสาธุสาธุแม่มียังจะฝากบ่ ฝากเอฟ
อืม
ซี คุณผู้ชมอยู่เนาะมีมีอะไรจะฝากไหมฮะ
จ้า ท่านผู้ชมก็ ไอ้แม่ขอฝากว่า ขั้นบนบ่แมนกับพิจารณาเบิ่งเด้อลูกเด้อเบิดสุขผู้สุขคน เอฟ ซี เบิด ประเทศเบิดนอกประเทศ ขั้นบ่อันนั้นมากกะอยาว่าแม่เพราะว่าแม่กะบ่แม่นอรหันต์
ค่ะ
แม่กะบ่ได้บรรลุ
เชื่อความเชื่อความเชื่อ
ค่ะ
สาธุแม่
แม่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดนั่งเฮ็ดนำแม่ซื่อๆกลับไปจังซี่นะเพิ่นซื่อๆแม่ก็ได้
ค่ะ
ไปเรียนมากก็เลยเฮ็ดซะนะ
อืม
ก็เลยนั่ง
ค่ะ
ไปเรียนนำปู่วิริยังนี่ล่ะ
โอ้สาธุสาธุ
ก็เท่านี้ละผู้มองไปมองมานะ
สาธุจ้ะ
จังซี่แหละ
อืม
โอ้ครับ
ตัวตัวที่เขียนไว้ในต้นยูคาลิปตัสที่อยู่หม่องแม่ไปปลงพระเขานี่ไหมครับ
อ๋อ
ครับ
มันกันนั้นเราเขียนเป็นคนละบรรทัดดีคือหยังเนี่ย
ค่ะ
อืมเป็นมาตรไสครับ
เขียนเลยเขียนเลี่ยงกันลงไปเสียแล้วมาเขียนข้างกันจังซี่เด้
โอ้
นี่แม่ตัวเลขอยู่ในต้นยูคานี่แม่แม่นี่แม่
นั่นแล้วนี่แล้ว